ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวไทยและก็พี่น้องชาวลาวครับนี่คือบรรยากาศที่ วังเวียงประเทศลาวนะครับผม ครับนี่คือบรรยากาศแล้วก็จะมีพารามอเตอร์บินอยู่ด้านบนนะครับผม1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจครับที่วังเวียงครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ชาวไทยและก็พี่น้องชาวลาวครับ นี่คือบรรยากาศที่ประเทศลาวครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองวังเวียงครับ หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ นี่ดูหมอกบรรยากาศ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่ด้านนั้นก็คือเสียงของพารามอเตอร์นะครับผม ใครที่มาเที่ยววังเวียง อยากชมบรรยากาศมุม 360 องศามุมสูง แล้วก็ได้แบบติดเมฆหมอก สัมผัสเมฆหมอกจริงๆ ก็แนะนำให้ไปบินพารามอเตอร์ตอนช่วงเช้าครับผม จะได้สัมผัสหมอก แล้วก็ผ่านภูเขา 300 ยอดครับ 1 แชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม ใครอยากมาเที่ยววังเวียงก็สามารถทักมาได้ครับผม นี่ เพราะว่าถ้าเราติดต่อมาเองระวังโดนหลอกนะครับผมเพราะว่าคนที่โดนหลอกก็เยอะพอสมควรครับ นี่บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับผม ใครที่สนใจอยากมาเที่ยววังเวียงก็สามารถทักมาได้ครับ บรรยากาศดีครับผม บาทจำเรียบสู้บาท จำเรียบสู้แมวบางปะโอนบาทสวัสดีครับ Amazing in Laos ลาววังเวียงลาว นี่สปป.ลาว ครับสวัสดีครับนี่คือบรรยากาศที่วังเวียงครับ ที่ประเทศลาวครับผมบรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ ใครที่เคยมาปีนผาที่ผาหนามไซนี่ก็สุดยอดครับ ที่มีแลนด์มาร์กก็คือมีมอเตอร์ไซค์อยู่ด้านบนนะครับผม ก็มาปีนได้ครับจะอยู่ในบริเวณนี้แหละครับผม เดี๋ยวจะซูมให้ดูคนที่บินพารามอเตอร์นะครับผมนี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอ้ย ครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะครับ นี่พารามอเตอร์บินมาแล้วครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมนี่คือบรรยากาศที่วังเวียงประเทศลาวครับ บรรยากาศครับ ใครอยากชมวิวมุมสูง360องศาก็เขาจะมีบริการบินพารามอเตอร์นะครับผมแล้วก็ช่วงเย็นถ้าใครอยากนั่งบอลลูนก็จะมีบอลลูนให้นั่งครับ คล้ายๆกับอยู่ ต่างประเทศเลยนะครับผมบอลลูน นี่ใครอยากมาเที่ยวก็เรียนเชิญทุกท่านเลยครับผมที่ วังเวียงประเทศลาวครับนี่บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับผม1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแมวอย่าลืมกดกระดิ่งแมวเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมบาสจำเรียบสู้บาสโอ้ Amazing นี่พารามอเตอร์ นี่ใครอยากบินพารามอเตอร์นะครับผม ก็เรียนเชิญได้นะครับผม นู่น นี่ นี่ ครับนั่นมาแล้วครับผม มาติดๆกันเลยครับผมพารามิเตอร์อีก2ลำครับ นู่น ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับใครที่อยากมาเที่ยว บิน ชมวิวสวยๆที่วังเวียงก็เรียนเชิญนะครับผมทักมาได้ครับที่ ตอนนี้เราอยู่ที่วังเวียงสปป.ลาวนะครับผมด้านบนนั่นก็คือ คนที่อยากชมวิว 360 องศาหรือว่าวิวมุมสูงนี่ท่านจะได้คลิปได้วิดีโอด้วยนะครับผม บรรยากาศครับ แล้วก็ชมภูเขา 300 ยอดเลยนะครับผม นี่ด้านบนจะเป็น พารามิเตอร์ นู้นด้านบนก็จะเป็นพารามิเตอร์นะครับผม พารามอเตอร์เนาะ นี่บรรยากาศครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ วังเวียงประเทศลาวนะครับผม นี่ก็คือบรรยากาศบางช่วงบางตอนที่ ในเมืองวังเวียงประเทศลาวครับใครอยากมาเที่ยวก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับผมทักมาได้ครับนี่ แล้วใครที่ไปเที่ยวฝาก1แชร์ด้วยนะครับผมให้ระวังเพจหลอกเพจปลอมนะครับผมเพจติดตามเยอะ ก็ไว้ใจไม่ได้ครับ ฝากด้วยนะครับผมใครที่อยากมาเที่ยววังเวียงก็สามารถติดต่อและก็ ทักมาคอมเมนต์ถามได้ครับผมนี่คอมเมนต์ถามได้ครับผมมาช่วงนี้บรรยากาศดีครับเพราะว่ามีฝนตกแล้วก็จะมีหมอกลงครับ ช่วงนี้บรรยากาศชื้นนะครับแล้วก็มีหมอกเป็นจำนวนมากครับ นี่บรรยากาศด้านบนนั่นจะเป็นพารามอเตอร์นะครับผม ใครที่อยากบินพารามอเตอร์ก็เรียนเชิญนะครับผม มาที่ประเทศลาวได้นะครับผมนี่ชมวิว 360 องศา แล้วก็ บินผ่าน ภูเขา 300 ยอดนะครับผม นี่ครับบรรยากาศ บาเจมเรียบสู้บาสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทยและก็พี่น้องชาวลาวครับ นี่คือบรรยากาศสดๆเลยนะครับผมจากวังเวียงครับ นี่บรรยากาศครับตอนนี้กำลังหมอกลงครับ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตก นี่มาแล้วมาอีกลำหนึ่งแล้วนะครับผม นี่ใครอยากบินพารามอเตอร์นะครับผม วิวสวยๆภูเขา300ยอดได้นะครับผมที่วังเวียงสปปลาวครับนี่บรรยากาศครับ ช่วงเย็น4โมงบอลลูนใครที่ชอบ นั่งบอลลูนชมวิวก็มาได้นะครับผมที่วังเวียงครับ นี่พารามอเตอร์กำลังบินนะครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวไทยและก็พี่น้องชาวลาวครับตอนนี้อยู่กับผมนะครับที่วังเวียงครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ ใครที่อยากมาเที่ยวลาวก็เรียนเชิญนะครับผมทักมาถามได้ครับผม ระวังเพจหลอกเพจปลอมด้วยนะครับ1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจครับ นี่ตอนนี้อยู่ที่วังเวียงนะครับผมเช้าๆจะมีการบินนนบินเข้าไปในก้อนเมฆแล้วครับ บินเข้าไปในเมฆหมอก นั่นครับมีพารามอเตอร์บินเข้าไปในเมฆหมอกเลยนะครับผม เดี๋ยวๆนู่นๆเห็นไหมครับ นู่น
ไปแล้ว เจ้าเอาอันนี้
โอ้โฮ ทำได้ไงครับบินเข้าไปในเมฆหมอกเลยนะครับทุกคน มีพารามอเตอร์2ลำอยู่ด้านนั้นนะครับผมที่บินเข้าไปในเมฆหมอกนะครับผม
บ่ไปแล้ว
ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วังเวียงสปปลาวนะครับผม นี่โอ้โหบรรยากาศนี่ครับบรรยากาศครับ
เดี๋ยวไปตั้งแต่ก่อน6 โมงนะ
วิวหลักล้านครับผม
เจ้าเอาอันกรอบรูปยกคางเขากี้ควายนั่งนั่นใส่กล้องดำไว้ในเด้อแหละควายอยาก
วิวร้อยล้านเลยนะครับผมทุกคนนั่นโผล่มาแล้วครับผมที่บินเข้าไปในเมฆหมอก
เอ้ยขอถ่ายคู่ได้น่ะรูปคู่ไป่ได้น่ะ
นู น นั่นนะครับสองล
เพิ่นบอกแล้วบอกว่าจัก10 โมง
ำที่บินเข้าไปในเมฆหมอกแล้วครับมาแล้วครับผม ไล่ตามกันมาเลยนะครับ
9 โมงเช้าพูดได้เนาะ
นู่นบินตามกันมาแล้วครับผม
เพิ่นเองน่ะนะเปล่า อืมเพราะว่าเพิ่นไปหอนน้ำเด้ ต้นไปอาบน้ำแล้ว ข่อยสิอาบน้ำแล้ว
ครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับผมที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้ครับ ตอนนี้อยู่กับเรานะครับที่วังเวียง ประเทศลาวครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ เมืองสปป.ลาวครับ วังเวียงนี่บรรยากาศที่วังเวียงก็จะประมาณนี้ครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับผม ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแมวเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมนี่บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ ฝากด้วยนะครับผม ใครที่อยากบินพารามอเตอร์ช่วงเช้าบรรยากาศจะดีมากครับ ส่วน
นั่งกับบ่ได้มีหยังเนาะ
4 โมงเย็นก็จะเป็นการนั่งบอลลูนชมวิว 360 องศา แล้วก็ชมภูเขา 300 ยอดที่วังเวียงนี้อยากให้ทุกคนมาครับ ใครที่อยากมาทักมาถามไถ่ได้นะครับผม ระวังมิจฉาชีพครับ ระวังเพจปลอมและระวังเบอร์โทรปลอมด้วยนะครับผม ใครที่อยากมาเที่ยวชม นี่ตอนนี้ผมอยู่ที่ผมเป็นคนไทยแล้วก็มาเที่ยวที่ประเทศลาวจริงๆครับ นี่
โอเค โอเค ถ่ายรูป โอ้ยมันเย็น ลืมเอาอันนี้ออกมาวาง
เรียกดิบแล้วเนาะ กาแฟดิบ
มาโทรศัพท์
9 โมงเด้อค่ะเพิ่นว่า เพิ่นจะออกมารับ จ้าเพราะว่า ละกี้เพิ่นเปลี่ยนเวลา พวกมันย้านไปฮอดด่านค่ำ
แล้วเพิ่นบ่ได้ไปนั่นบ่ไปแล้วบ่
ไปแล้วค่ะ
แล้วเขามาส่งอาหารจากโมง
7 โมง อันนี้คืออะไร
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทยและก็พี่น้องชาวลาวครับ
โอ้อันนี้ชา
นี่คือบรรยากาศที่วังเวียงนะครับผม
เดี๋ยวนะ
นี่ใครอยากมาชมภูเขา300ยอด ก็มาที่นี่ได้ครับผมที่วังเวียง บินพารามอเตอร์ ชมภูเขา300ยอด หรือว่าจะเป็นนั่งบอลลูนชมวิวครับ นี่ครับ1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจครับผม นู่นนู่นนู่นพารามอเตอร์บินมาแล้วบินต่ำมากเลยครับ นู่น ครับเห็นพารามอเตอร์ไหมครับผม โอ้โหบินแบบ สุดยอด บินแบบติดภูเขาเลยอะ นู่นมาแล้วครับผมทุกคน โอ้โห ครับ สวัสดีครับ1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจครับผม เดี๋ยวขอลงไลฟ์แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวจะเดินไปใกล้ๆเลยจะไปไลฟ์ให้ดูอีกทีนึงนะครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับ บาสจำเรียบสู้บาส จุย กด Subscribe ด้วยนะครับผม ครับ1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจครับ อย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแมวให้ด้วยนะครับผม บาทออกุลบาทจำเรียบสู้บาทจำเรียบเลี่ยบาทเดี๋ยวขอลงไลฟ์แป๊บนึงนะครับผม Amazing ครับ Amazing in Lao ครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับผม
น่าเดินไปถ่ายรูปกันก่อนนะ